รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron 100%จากเยอรมนี มั่นใจผม มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชม <laughs> ครับ
ทุกท่านเข้าสู่รายการ
พ่อบ้านงานเข้า
เย้
ยังไงฮะ
วันนี้ครับพวกเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
อุ้ย
ที่เราจะได้พบกับศิลปินท่านนี้
ศิลปินมาศิลปิน
ศิลปินเป็นนักร้องระดับ100
ใครอะใครอะ
ล้านวิว
โอ้
เพลงของเขานะ
ไม่ค่อยมีแบบนี้มานะ
เพลงของเขานะ เพลงในอดีตนะ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้
เป็นไงฮะ
เขาทำเพลงใหม่ออกมาเป็นวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของเขา
คือต่อไปนี้จะไม่ทำแล้ว
คือต่อไปเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เจออีกแล้วเขาทำมาปุ๊บแล้วสักพักเขาก็ลาลับโลกนี้ไป
อันนี้เขาเรียกว่าเฮือกสุดท้าย
เฮือกสุดท้ายของนักร้องคนนี้ครับ
คือ พี่จะบอกว่าถ้าจะฟังเพลงของพี่เขาต้องฟังแค่ตอนนี้เท่านั้น
ครับผม รีบฟังครับเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ไม่ถึงปีใหม่ครับผม
อ๋อ
ไปพ่อเขาดีกว่านะครับกับเพลงสักวันพี่ตั๊กศิริพร
ขอบพระคุณค่ะ เคยแพ้ กับเรื่องที่แล้วมา ไม่อยากจะค้นหา ขอเพียงแค่จบกันไป สักที แต่ก็มี บางสิ่งข้างใน ที่ดึงฉันไว้ให้ยืนตรงนี้ ยืนอยู่กลางผู้คนแต่กลับไม่เห็นใครอาจไม่มีหนทางให้ก้าวไปในวันนี้ฉันไม่เหลืออะไร แต่สิ่ง สุดท้ายที่เหลือคือเราเองเมื่อตะวันสีทองก็ยังส่องมาทุกวันอาจจะมีฝนพรำแต่ก็แห้งไปเหมือนความช้ำล้านความเสียใจ แต่อาจจะมีสักวันและคงไม่สาย ที่จะรอ
โหเพลงใหม่พร้อมมากเลยนะครับ
ดีครับจะไปไหน
ไปไหนอะ
กางเกงเข้าวินนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยดึงให้
ไม่ปกติกางเกงเข้าวินอ่ะเขามีแต่เข้าข้างหลังกันนะ
แต่ของแม่เข้าข้างหน้าหรอก
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยดึง
ไม่ต้อง
นี่คุณจะไม่ห้ามเขา
เอาคืนไป
เราอย่าไปห้ามสิ
เมื่อกี้อะไรพูดอะไร
ผมบอกพี่นี่นะร้องเพลงนะถือว่าเป็นนักร้องระดับซุปตาเลยทีเดียว100 ล้านวิวเพลงพี่อ่ะ
กระซิบว่าเอาลิ้นออกมาทำไมล่ะกระซิบว่าเอาลิ้นออกมาทำไมล่ะ
เดี๋ยว กระซิบอ่ะอย่าเอาลิ้นออกมาครับ
อย่าเอาลิ้นมาสิ
โอ้เนื้อเพลงความหมายดีมาก
อะไรตอนแรกเพลง
เดี๋ยวตื่นยังอ่ะ
เฮ้ยเขาฟังเพลงพี่นะ
ครับ
เหรอ
เขาถามผมเฮ้ยพี่เฮ้ยเดี๋ยวลองถามพี่ตั๊กนะว่ามันเพลงมันร้องว่าอะไรรีเพย์อะไรสักอย่างอะตอนแรกอะคำแรกอะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เคยแพ้ แพ้โอ้โห
โอ้มีโยนให้น้องด้วย
อุ้ยได้เลยโจ๊กแม่ขอไปร้องนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะบอกปากกิ๊ก โดนแน่
อันนี้ค่ายป๋ากิ๊กเหรอ
ของปากกิ๊กชื่อค่าย2 3 ตัว
2 3 ตัว
2 3 ตัวก็ปิดบริษัทแล้ว
นะ
ไม่2 2 2เนี่ยเหรอฮะ
ใช่
คือ
ใช่ป่ะ
โจ๊กรู้
2 2 2 2
3 2 2 2ก็คือ2 3 ตัวนั่นแหละ
ก็คือ triple two อ่ะ
2 2 2
อันนี้เป็นชื่อที่พี่ติ๊กกินสีเป็นคนที่ตั้งให้
อ้าวลำบากแล้วโต
ชื่อ
อาจารย์อะไรไม่ดูดูอาจารย์ติ๊ก
ไอ้ก็คือว่าเป็นบริษัทที่พี่เนี่ยได้รับเกียรติให้มาเป็นเบอร์แรก
โอ้
ในค่ายแต่ว่าไม่ได้เป็นนักร้องในสังกัดอะไรเงี้ยนะคือป่าเขาบอกว่าอยากทำให้เปาอะทำให้เปาวลีอะไรเงี้ยทำให้สะพ้ายรักสะพ้ายไง
อ่า
แล้วไอ้ชุดที่ไปยืมจากเรื่อง
พัน
พันท้ายนรสิงห์ไม่ใส่แล้วเหรอฮะชุดอะไรของคุณอะ
อะ คือแบบว่าร้อน บอกตรง ซับแบบเหนื่อยมากเลยก็คือตอนแรกที่ใส่ไปเนี่ยก็โอเคนะแต่มีเข้ามาแม่บอกว่าไปยืมมาจากกองถ่าย <laughs> กองถ่ายจากวงมาเหรออะไรเงี้ยฉันมันหมดความมั่นใจเลยอ่ะไม่อยากใส่อีกเลยอ่ะ เวลาใส่ต้องถือโล่ถือหอกถือดาบด้วย
ไม่แล้วเพลงเนี้ยคือกี่ปีนะไม่ที่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ออกเพลงมา20 กว่าปี
ครับแล้วก็มาออกเพลงสักวัน
สักวันแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็เป็นการ
นะครับ
featuring กับวงค็อกเทลคือน้องโอม
ภายในเวลา1 เดือน
เออทำไมแบบ
ออกอีกเพลงหนึ่ง
แต่ว่าสองเพลงนี้มันคนละแบบนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พูดเป็นคนละแบบคืออย่างสักวันเนี่ยมันเพลงแบบให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
แล้วก็อย่างของโอมค็อกเทลก็คือดึงดันมันก็เป็นแบบในสไตล์แบบว่าเหมือนเอายุค 80 90 มารวมกับในยุคสมัยใหม่มาอยู่ตรงกลาง
ตอนนี้ก็น่าจะ10 กว่าล้านวิวแล้ว
แต่เพลงสักวันน่ะที่พี่ปล่อยกันมาที่ลงกันในอินสตาแกรมอ่ะคือฟังแล้วรู้เลยว่าเพลงนี้จะดัง
ดังสองเพลงเลยลูก <laughs> ดังสองเพลงสิ
อ๋อ
โลภอะเราอะโลภอะ
ไม่มันเป็นเพราะเพลงแรกมันปล่อยมาเพลงแรกคือสัก
ยังไง
แต่มัน
วันไง
ใช่
คนละแบบคนละแบบ
มันคือให้กำลังใจจริง
คนละแบบให้กำลังใจ
จริงๆผมว่าปล่อยไล่ๆกันได้นะไม่ผิด
เนอะมันก็เหมือนเราออกอัลบั้มอะนะ
ใช่ มันสามารถไปได้พร้อมกัน
เราเชิญพี่เขานั่งไหม
เอาแล้ว
เอานั่ง
นั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งดิรายการเรามีขั้นบันไดโดทำไหมไหมล่ะ
ไอ้บ้า
มา
หมายถึงเก้าอี้
เออ
G p a s Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
พี่โจ๊กอยากเลย
นี่ได้ที่นั่งแล้วคุยกันสบายๆหน่อยนะ
มา
อ่าฮะ
ครับทั้งสองเพลงก็ตอนนี้รู้สึกว่าอยู่ในใจของคนที่เริ่มมาฟังเพลงใหม่ละใช่ไหม
ก็คือว่าต้องบอกว่าเราทิ้งไมค์ไปตั้ง20 กว่าปีเนี่ยแล้วเรากลับมาจับไมค์กลับมาร้องเพลงอีกครั้งเนี่ยแล้วแฟนเพลงให้การต้อนรับขนาดนี้โอ้มันเกินที่เราคาดหวังเกินฝันมากๆเลย
เพราะบางคนนะยังไม่ถึงแสนสองแสนเลยจริงๆที่ทำ
อ่า ครับ
เอาว่าผมทำไมอ่ะ
เพลงมา
เอ้ยโอ้ขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ มันก็มีพลาดกันบ้างคนเรา
ผมไม่ได้ว่าคุณของคุณอย่าไปเรื่อง50,000 กว่าเท่านั้นเองของเขา
เฉพาะเขาเข้าไปฟังเองก็40,000 กว่าแล้ว
คือจริงๆ
ไม่
แฟนๆพี่ตั๊กว่าไงบ้างไงพี่พอปล่อยเพลงออกไปในรอบแบบ20 ปีอะ
ค่ะเขาก็บอกว่าสมกับที่เราเขารอคอยเนาะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากเห็นในภาพที่แบบเราเป็นนักร้องอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
คือมีแต่คอมเมนต์ที่แบบมาให้กำลังใจคอมเมนต์แบบดีๆทั้งนั้นเลยเราก็รู้สึกภูมิใจเนาะ
ครับ
นี่แหละคือมันคือกำลังใจที่แบบว่า จะทำให้เราอยากกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
นี
อื่ม
ต้องขอขอบคุณโอมด้วยแหละขอบคุณป๋ากิ๊กด้วยแหละเขาเป็นคนที่มาจุดไฟในตัวเรา
อืม
อ่า
นี่เอง
ถ้าเทียบง่ายๆอ่ะเหมือนแบบพี่ทำงานเนี้ยมันประสบความสำเร็จใช่ไหมมันเหมือน ครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ
ยังไงนะคือ
เหมือนแบบ
ทิ้งทวนอะไรเงี้ยเป็นร้องสุดท้ายอะไรเงี้ยเหรอโอ้ยก็นี่ไงถึงทำมาให้ลิงฟังไงฟังครั้งสุดท้ายในชีวิตของลิง
ครับ
อ่า
แล้วพอลิงได้ฟังพี่ร้องปุ๊บลิงจะได้นอนตายตาหลับ
อ๋อ แม่ถ้าได้ฟังอย่างนี้ก็สบายใจ
ขึ้นสวรรค์ครับผม
ก็นี่แหละนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่พี่ตั๊กรักก็คือการร้องเพลง
อืม กลับมาแล้วมีความสุขไหมพี่ตั๊กการร้องเพลงคราวนี้ของพี่
มีความสุขค่ะเพราะว่าเราได้แบบคล้ายๆแบบว่าเราได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นเอ้ย ร้องกับเด็กรุ่นใหม่นะโจ๊กเนาะอะไรเงี้ยเราได้แบบอยากจะรู้ว่าในยุคนี้
ครับ
คือเราไม่ได้ฟังเพลงเลยอะเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่รู้ว่าอะไรที่ผุดขึ้นมาใหม่ๆไม่รู้เลย
ครับ
อืม
เนี่ยพอได้มาทำกับวงค็อกเทลเราก็เลยแบบคล้ายๆแบบได้สัมผัสประสบการณ์อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ้ย
วันนี้ไม่ได้ชวนมาแค่เรื่องเพลงหรือว่าทำงานอย่างเดียว
ครับ
จ้ะ
จริงๆแล้วอยากให้เห็นมุมของพี่ตั๊ก
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่เขามีโครงการหนึ่งที่เขาทำแล้วก็เป็นการแบบเหมือนอะไรนะปันน้ำใจ
จ้ะ
อืม
ให้กับคนจนหรือผู้ยากไร้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เพราะว่าเราก็ทำรายการอยู่กับเขารายการหนึ่งไงที่เป็นการแบบช่วยเหลือคนเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
นี่ก็คือพ่อพระนะนี่
เขาเป็นคนใจบุญนะฮะ
เป็นคนพี่ลิงเป็นคนใจบุญมาก
ใจบุญ เราอยู่เขาในคุกกี้เขาเรารู้เลย ขี้สงสารแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
มีทั้งช่วยแบบช่วยที่เรารู้ช่วยที่เราไม่รู้
อ๋อแบบปิดทองหลังพระ
อะไร เออ
โครงการปันน้ำใจของเขา
ปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้
คือเราทำรายการด้วยกันก็คือรายการไม่หมดหนี้นักร้องนำโชค
อ่า
อ่า
ซึ่ง รายการนี้เราออกตอนเช้าใช่ไหมรายการนั้นออกตอนเย็น6 โมงพี่ตั๊กก็เป็นคณะกรรมการด้วยเราก็เจอคนลำบากพี่ตั๊กก็บอกอยากช่วยเขาจังเลยอ่ะเขาก็คิดกันสองคนกับแม่
อืม ครับ อืมอืม
แม่อยากทำมากแม่ก็เลยเปิดเลยทำมูลนิธิตัวเองเลยก็คือกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้พี่เปิดมาเนี่ยประมาณเกือบ3 ปีพี่ช่วยไป300กว่ารายแล้วนะเกือบ 400 รายแล้วนะ
อืม เยอะมาก
จริงพี่ลิง
มีวิธีการคัดยังไงฮะ
โอ้
พี่จะมีจิตอาสาตามจุดต่างๆจิตอาสาก็จะส่งเคสมาให้แล้วเราก็จะคัดกรองดูเป็นไงลำบากจริงไหมแล้วเราก็จะไปลงไปดูถึงพื้นที่เลยนะถึงบ้านเขาเลยนะว่า
แม่พี่ตั๊กไปเองเลย
ไปทุกครั้งก่อนที่จะไปช่วยเหลือต้องไปดูก่อนบางเคสนะไปลำบากมากเลยนะบุกป่าฝ่าดงต้องเดินเป็นกิโลยังมีเลยนะ
ก็ต้องไป
ต้องไป
เห็นบอกว่าไปกันบางทีเนี่ยไปกันแล้วก็ มีของเอาไปช่วยเอาไปให้เขาแบบเยอะมากเลย
ใช่ เอาของไปช่วยเนี่ยคือคุณสามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่บางเคสน่าสงสารมากโจ๊กอะไรเงี้ยเขาอยู่กันกลางป่าเลยนะอยู่กลางป่าแล้วต้องกินน้ำอะไรวะพี่ลิง
อืม ครับ ยังไงฮะพี่
หลังคามันเป็นสังกะสีเก่าๆอ่ะสังกะสีมะแล้วฝนตกอ่ะน้ำที่มันคาอยู่บนนั้นอ่ะเขากินน้ำจากนั้นนะ
อ่าอันตราย
ก็อันตรายแต่เขาไม่รู้เขาไม่มีอ่ะแล้วถึงเวลาแบบจะกินข้าวที่ต้องออกไปหากบหาเขียดอย่างนั้นอ่ะคือลูกหลานทิ้งไงอะไรเงี้ยก็มีน้องสารพี่ลิง
อืม
แล้วเอาเงินจากไหน
เริ่มแรกการตั้งอันนี้คือใช้เงินส่วนตัวของแม่เลยเงินส่วนตัวแม่เลย
เงินส่วนตัว เห็นบอกว่าแม่ตั้งงบไว้พี่ตั๊กให้เดือนเท่าไหร่
คือแม่เขาเนี่ยใช้เงินส่วนตัวเองเลย3 ล้านปึ้งไปก่อนเลยกองแรก
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเพื่อนๆรู้
อยากช่วยจริง
ว่าแม่ทำเพื่อนๆแม่กัลยาณมิตรแม่ก็มาช่วยบ้างหรือ FC เราก็เข้ามาช่วยบ้างหรือเนี่ยกัลยาณมิตรของเราอะไรเงี้ยก็มาช่วยบ้างอะไรเงี้ยเนี่ย
อ่า อืม ครับ ได้อะไรจากการทำโครงการนี้บ้างพี่ตั๊ก
คือแม่พี่เขาพูดบอกว่า
อือฮึ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยได้เป็นผู้รับเรารู้ว่าไอ้การที่เราแบบเราคอยความช่วยเหลือ
อืมอืม
มันเป็นยังไงแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ย
ๆครับ
เราได้มีโอกาสที่จะสามารถแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้เนี่ยแม่เขาบอกเลยว่าแม่รู้แล้วว่าการที่เราได้เป็นผู้รับกับการที่เราได้เป็นผู้ให้อ่ะการที่เราได้เป็นผู้ให้อ่ะมีความสุขกว่าการได้เป็นผู้รับอีกพูดอย่างเงี้ย
อื
เพราะการเป็นผู้รับมันรอคอยแ
มดีมาก
อืม
ต่การเป็นผู้ให้มันภูมิใจมันอิ่มใจไง
นะพี่
เนาะ
ใช่พี่ติ๊กพูดถูกเลย
มันมีความสุขจากข้างในจริงๆไงมีคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะพูดกับพี่ตั๊กอ้าวเชิญฮะ
แล้ววันนี้คุณลุงดีใจไหมที่ตั๊กมาช่วยเหลือ
ดีใจครับ ก็ขอให้คุณตั๊กนะครับจนเป็นสุขเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขายขึ้น มีกิจการค้าขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองแล้วก็คุณนุ้ยด้วยครับ
ให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไปนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะขออวยพรให้มีโชคมีลาภขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเป็นสักทีสักทีนะ จะชวนขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆสุขภาพ
โอ้โหน่ารักมากนะครับผมก็นี่แหละเขาก็ขอบคุณพี่ตั๊กนะครับแล้วก็เลยได้เห็นคุณแม่ด้วยนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวพี่ลิงนะถ้าเกิดว่างๆนะแต่อยากเรียนเชิญพี่ลิงไปบ้าง
ไปที่พวกเราไป
แล้วพอเจออย่างนี้ไม่อยากอยู่เฉยเลย
พี่ตั๊กฝากถึงมูลนิธิของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครสนใจแบบอยากจะทำอะไรดีแบบนี้ อยากจะไปช่วยหรือเป็นทุนทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยต้องที่ไหนยังไง
พี่ตั๊กยินดีนะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเลยนะคะก็เข้าไปที่เพจเนาะกองทุนปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ตักลีลานุ้ยเชิญยิ้มในนั้นเนี่ยเข้าไปดูได้เลยเพราะมีรายละเอียดแต่ละเคสให้ดูด้วยแล้วก็จะมีเบอร์บัญชีนะคะนะก็ไปบริจาคได้เลย
ดีใจมากนะที่มีคนแบบพี่ตั๊กและครอบครัวในประเทศไทยแบบนี้ถ้ามีแบบนี้เยอะๆดีแน่นอน
ใช่ครับวันนี้ อิ่มเอมนะครับคุณตั๊กก็จะถือบวชในวันพรุ่งนี้นะครับ
ยัง
อยู่พี่
ยังอยู่
ตั๊กยังอยู่พี่ตั๊กยังอยู่ยังไม่ไปยังไม่ไป
เพิ่งปล่อยเพลง
ปล่อยเพลงยังอยู่เดี๋ยวมาแป๊บเดียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำให้รู้จักลูกสาวอีกคน
สาวคนหนึ่งแอม
น้องแอมค่ะน้องแอมเป็นเด็กเก่งมากเลย
เก่ง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
เข้า 28 แล้วค่ะ
แต่เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ
น้อย
ใช่ทำไมถึงเลือกเป็นเจ้าของแบรนด์เองลูก
ก็ต้องบอกก่อนว่าแอมอะชอบขายของมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วพอโตมาก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันมีอิสระ
ก็เลยออกมาเป็นแบรนด์นี้
เป็นแบรนด์เอมี่ค่ะ
เอมี่นะคะจริงๆแล้วหนูตั้งใจให้เป็นแบรนด์ที่ดูแลผิว
คือจะบอก
คนวัยไหนวัยหนูหรือวัยนี้หรือวัยดึกวัยเดือดหรือวัยดึก
จะบอกเลยว่าเอมิเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดมาจาก หนูก่อนหนูอ่ะมีความรู้สึกว่าเอ้ยหนูเป็นคนขี้เกียจไม่ทาอะไรเยอะหนูขอตัวเดียวจบก็เลยมีการคุยกับเพื่อนที่มีความรู้เขาก็เลยมีการให้เขาออกสูตรมาก่อนแล้วทีเนี้ยสิ่งที่หนูเลือกมาคือฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย
ปัญหาเหล่านั้นต้องจบ
ต้องจบเพราะว่ามันไม่ได้หนูไม่ได้ใช้เพียงคนเดียวแม่หนูใช้ป้าหนูใช้คนในครอบครัวหนูใช้ทั้งหมด พอมันได้ตรงเนี้ยวันนั้นหนูก็คิดว่าหนูจะเอายังไงดีให้สินค้ามันไปต่อได้หนูก็เลยมีการติดต่อหาพี่ตั๊กก่อน ตอนแรกพี่ตั๊กไม่รับด้วยนะ
จริง
ทำไมถึงไม่รับ
ก็คือแม่หนูเป็นคนที่ใช้เลยยากคุณแม่ก็รู้อยู่หนูพูดคุณแม่เสมอใช่ไหมว่าหนูอิจฉาคุณแม่น่ะบอกทำไมผู้หญิงคนนี้ผิวสวยและแข็งแรงจังวะนี่อะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ขี้แพ้เป็นคนขี้แพ้อะไรเงี้ยก็เลยน้องมาก็บอกว่าแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยไม่กล้าใช้ไม่เอาอะไรไม่กล้าอะไรเงี้ยจนแบบน้องเขาก็มีละความพยายามอะอะไรเงี้ยเขาคงชอบเราจริงเขาถูกโฉลกกับเราเขาถูกชะตากับเราอะไรเงี้ยจนเขาแบบมุ่งมั่นจนติดต่อเราจนได้จนมัน พี่ยอมใจอ่อนก็ได้ก็ได้ก็ได้จนเราก็ได้เอามาลองก่อนสิเอามาลองก่อนสิแต่พี่ถ้าเกิดพี่แพ้ก็มาหนูโดนนะอะไรเงี้ยก็ขู่ไปอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยพอเอามาปุ๊บ ใช้ยังไงก็ถามวิธีการน้องอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นขวดเนี้ยพี่ชอบแต่อย่างหนึ่งที่ชอบคือมันเป็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปสัมผัสเนื้อไงมันเป็นจุกแม่เนาะเนี่ยใช่นี่หยดเดียวจริงด้วย
อ๋อ
หวงอ่ะ
แค่นี้เหรอ
คือตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เยอะ
ใช่
ไม่ต้องใช้เยอะ
หยดเดียวทั่วหน้าเลยคุณแม่
ตอนเช้า
แค่ประมาณ
ตอนเช้ากับก่อนนอน
ใช่
แม่ซึมเลยแล้วมันจะเย็นๆ
ทีนี้มาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะคุณศิริพร
ก็อย่างที่บอกอะเพราะว่าอย่างตัวพี่ตั๊กเองบางทีก็ออกกองกับคุณแม่เนาะบางทีเรา outdoor กันก็มีอะไรเงี้ยแล้วแบบเนี่ยไอตัวสปอตไลท์เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวสำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหหน้ามันจะหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนี่จบเลยนะชีวิตอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอตัวเนี้ยเอมีไฮยา essence serum เนี่ยต้องขอขอบคุณน้องเอ็มนะที่ทำตัวมาแล้วแบบมันจบในขวดเดียวอะเพราะนี่เป็นคนที่ไม่ชอบมากขั้นตอนมันแบบว่า drop สอง drop เนี่ยได้ทั่วหน้าเลยแล้วตื่นเช้ามาอยากให้ทุกคนดูเลยนะว่าหน้ามันกระจ่างใสจริงๆนะฮะและใช้ได้กับทุกผิวผิวมันผิวผสมนี่โอ้โห
ได้หมด
ได้หมดเลยหรือผิวแห้งก็ใช้ได้หมดเพราะนี่เขาทำการบ้านมาแล้วเพราะว่าเมืองไทยมันเป็นอากาศร้อนเรามาใช้ครีมที่มันแบบเหนอะหนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นี่ซึมเร็วและไม่เหนียวเหนอะหนะเลยพี่ตั๊กชอบมากๆเลยและตัวเดียวจบนะฮะบอกได้เลยว่าคุณยิ่งใช้คุณจะยิ่งชอบเพราะว่ามันบำรุงแล้วก็ให้แบบผิวเนี่ยมันชุ่มชื่นแล้วมันนุ่มมันดูอิ่มน้ำเนี่ยตอบโจทย์เลยขวดเดียวแล้วตอบโจทย์ถูกใจพี่ตั๊กมากเลยขอบคุณมากเลยลูก
อยากให้ทุกท่านมาดูโปรเขาโปรเขาเด็ดและโปรเขาน่ารักมากไม่ซื้อไม่ได้อะมา
จัดไป
เอาที่โปรแรกก่อนเลยนะโปรแรกเลยนี่เลยซื้อ1แถม1ในราคา390 บาท
โอ้โห
แม่แต่นะแต่นิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่มอีก110 บาทคุณได้อีก1ขวด
เป็น3ขวด ว้าวแต่มีอีกหนึ่งโปรคุณผู้ชมขาเป็นโปรสำหรับรายการพ่อบ้านงานเข้าโดยเฉพาะน้องแอมบอกว่าเพิ่งคิดออกเมื่อตอนขับรถมานี่แหละ
ว่าไงครับ
สดมากเลยค่ะโปรนี้ก็คือซื้อเซรั่มนะคะได้เซรั่มเนี่ย2ขวดนะคะแล้วก็ได้ครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมป้าย
รอย
ริ้วรอยของเรานะคะตัวใหม่นี่1หลอดนะคะแล้วก็ได้ตัวครีมกันแดดแล้วก็เป็นสบู่ด้วยนะคะได้ครบเซตเลยในราคาเพียง890ค่ะ
1กระปุก ไม่ถึง 1,000 บาทคุ้มสุดคุ้ม
ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่ามีแค่ 1,000 ชุดนะคะแล้วก็ขายเฉพาะรายการพ่อบ้านงานเข้าค่ะ
มือใครยาวสาวได้สาวเอานะคะโทรได้ที่
093-327-8856 ค่ะ
0933278856 แล้วก็ไลน์อะไรนะลูก
ไลน์นะคะก็ใส่ไลน์ add นะคะ AMI Thailand ก็คือ AMI Thailand ค่ะ
Facebook ก็มีเนาะ
Facebook
ก็เหมือนกันค่ะ
AMI Thailand
AMI Thailand ค่ะหรือว่า Facebook เนี่ยคือจะบอกก่อนว่าเพจเยอะมากนะคะให้ search คำว่า AMI ข้างหน้าจะและให้สังเกตที่ขวดสีนี้นะคะแล้วก็มีรูปแม่ตั๊กนะคะ อันนั้นสามารถซื้อได้นะคะ
เอาเลยคุณผู้ชมชอบโปรไหนเอาให้ดูอีกโปรไหมคะนี่คือโปรที่1
โปรที่ 1 ก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคะในราคา390 บาทและก็เพิ่ม110 บาทนะคะได้อีก 1 ขวดเป็น500 บาทได้ไป3 ขวดเลยนะคะ แล้วก็โปรถัดไปนะคะพิเศษเฉพาะรายการนี้แอมขอย้ำว่ารายการนี้จริงๆแอมเพิ่งคิดได้
ครับ นี่
เพิ่งคิดได้นะคะก็คือจะได้เซรั่ม2 ขวดนะคะแล้วก็ครีมป้ายฝ้าตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์นะคะ1หลอดนะคะแล้วก็มีกันแดดอีก1กระปุกค่ะมีสบู่อีก1นะคะ ราคานะคะอยู่เพียงแค่890ค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีไม่ถึง 5,000 ชุดนะคะเบอร์นะคะ 0933278856 นะคะส่วน LINE นะคะให้เป็น AMI Thailand ก็คือ AMI แล้วก็ Thailand นะคะใส่ LINE แอดข้างหน้าด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมอยากได้โปรไหนเขาจัดให้อยู่แล้วเอาที่คุณสะดวกที่คุณ
คุ้มหมดทุกโปรเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่คุณมีเงินเยอะคุณก็ซื้อแบบเยอะมีเงินน้อยก็ซื้อแบบน้อย
โอ้แต่ว่าราคาขนาดนี้พันกว่าบาทพันนิดๆนะพี่ลิงเนาะเอาอะไรอ่ะ
อยากดูอ่ะ
คือตัวนี้มันจะเป็นตัวปลายฟ้าค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วก็คือแต้มตรงฝ้า
เฉพาะจุดตรงฝ้าเลย
ปกติ
นิดนึงใส่มือนิดนึงมันจะได้ไม่เลอะ
ก็ตัวนี้ค่ะก็จะช่วยแบบปรับเรื่องของสีผิวเราอะค่ะที่มันแบบมีความหมองคล้ำเยอะๆอะค่ะก็คือให้เน้นตัวเนี้ยเข้าไปอีกทีนึงหลังจากเซรั่มนะคะ
แต้มเฉพาะจุดอะตรงไหนที่แบบเป็นปื้ดๆ
สีผิวเราก็จะแบบว่าดู bright ขึ้น
ใช่พี่ลิงอะตรงโหนกแก้มมาเป็นปื้ดๆเลยเนี่ยแต้มไปเลยเนี่ยคุณอะไปออกกอล์ฟกับลูกอะ
ครับ
ควรใช้นะ
หนูบอกเลยคนตากแดดอะอย่าลืมกันแดดแต่ก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยค่ะบอกเอาคนที่แบบชอบใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองแดดโดนแดดแรงๆเพราะว่าฝ้ากระค่ะมันจะมาง่ายมากก็เลยแนะนำว่ายังไงก็ต้องมีตัว
ต้องมีตัวนี้นะยังไงต้องมีตัวนี้ไว้ก่อนเลย
ถ้าคุณผู้ชมอีกเป็นคนหนึ่งที่อยากจะดูแลผิวก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเอมิไฮยาค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณเอมี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั๊กด้วย
นะนางจะรีบไปคอนเสิร์ตแล้วคุณผู้ชมค่ะ
โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับอย่าลืมโปรที่วันนี้เจ้าของมาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับหลายโปรเลยนะครับเวลาหมดครับคุณผู้ชมเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ 9:05 น.นะครับทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 กับรายการ
พ่อบ้านงานเข้าสวัสดีครับ